คือมาแย่งชิงกันทั้งๆที่ไอ้เงินที่เอามาให้เนี่ยก็ไม่ใช่เงิน
ครับ
ไม่ใช่เงินมรดกของนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีใดๆมันคือเงินภาษีจากพวกเราแล้วทำไมพวกเราจะต้องชิงเปรตกันแย่งชิงกันเพื่อลงทะเบียนเพื่อแย่งเงินที่ควรจะมาดูแลเราจริงๆมันต้องมีกฎหมายให้มาดูแลเราถ้าลูกไปโรงเรียนมันต้องมีเงินให้ลูกกิน
เออ ใช่ เออ ใช่
คุณลูกไปโรงเรียนคุณไปฟ้าของที่คุณไปแลกมาจากร้านธงฟ้าให้ลูกคุณไปกินโรงเรียนเหรอ เด็กมันก็ไม่อยากกินถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คนคิดเรื่องนี้มันไม่เคยจนพอมันไม่เคยจนมันก็เลยไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายอะไรแต่จนได้ยังไงฮะ
ไม่ได้ อ๋อ
รับชีวิตราชการมาตั้งแต่พ่อแม่ใช่ไหมฮะรับรับราชการมาก็กินแต่เงินเดือนภาษีจากชาวบ้าน
ใช่ เป็นทั้งตระกูล
บ้านก็บอกว่าบ้านอยู่บ้านหลวง
บ้านหลวง
บ้านหลวงไม่มีฮะบ้านหลวงที่ไหนหลวงไม่เคยเอาเงินหลวงมาเอาเงินหลวงตรงไหนมาสร้างบ้านหลวงไม่มีฮะมีแต่บ้านที่สร้างโดยภาษีประชาชน
อ่า
เงินเดือนก็ไม่มีเงินเดือนหลวงหลวงคนไหนเป็นคนจ่ายเงินเดือน
เออก็ประชาชน
เงินเดือนนี้จากภาษีประชาชนทางนั้นเพราะฉะนั้นคุณอ้างว่าคุณอยู่บ้านหลวงคุณใช้ไฟหลวงไฟหลวงที่ไหนมี
ใช่ ไม่มี
ก็ไปรีดไถเอาจากประชาชนเพื่อมาเกลี่ยให้พวกคุณถูกไหมฮะคุณมีเงินเดือนคุณมีบำนาญ
ใช่
คุณมีสารพัดนะอยู่บ้านฟรีน้ำฟรีไฟฟรีถูกไหมฮะแก๊สเผื่อฟรี
ครับ